จากราชบุตรบุญธรรมสู่การหักหลังทางการเมืองเขมรยกประเทศให้ฝรั่งเศสในอดีตราชวงศ์ไทยเคยสถาปนากษริย์เขมรตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสิน์จะมีประเพณีชุบเลี้ยงดูองค์ราชายาทเข,ขมรเป็นราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศสราชเพื่อไม่ให้เขมรเกิดความกระด้างกระเดื่อต่อสยามประเพณีนี้เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่4รวมเวลาทั้งสิ้น73ปี การที่องค์รัชทายาทเขมรได้เติบโตในราชสำนักไทยตั้งแต่วัยเยาว์จึงได้รับเอาวัฒนธรรมและรสนิยมแบบไทยเอาไว้มากเมื่อสมัยกรุงทนบุรีเกิดกระบฏเมืองเขมรปี2323ประจวบกับมีสงครามแขกจาม พระยายโยมาราชเห็นจะสู้ไม่ได้จึงพาเจ้านายเชื้อพระวงศ์เขมรที่เหลืออยู่มีนักองค์เองพระชันษาเพียง10ปีอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ในกรุงเทพราชการที่หนึ่งได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงเป็นราชบุตรบุญธรรมต่อมาเมรสงบลรงเราคุณนางจึงได้ร้องขอพระราชทานรัชทายาทคือนักองค์เองออกไปครองประเทศเขมรโดยได้รับพระราชทานนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี ต่อมาพระองค์ด้วงได้ส่งนักองค์ราชาวดีเข้ามาทำราชการที่กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่สามเมื่อพำนักในกรุงเทพพระองค์มีสถานะเป็นราชบุตรบุญธรรมของกษัตริย์สยามในสมัยรัชกาลที่สี่กัมบูชาเกิดความขัดแย้งขึ้นสยามได้เรียกตัวนักองค์ศีวัฏฐาและนักองค์ราชาวดีเข้ากรุงเทพและสนับสนุนให้นักองค์ราชาวดีขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์แห่งกัมบูชา ทางการสยามได้จัดทัพทางเรือไปส่งนักองค์ราชาวดีที่เมืองกําปอดและเดินทัพทางบกไปยังเมืองอุดมมีชัยในระหว่างนี้เกิดการกรบฏขึ้นอีกสยามจึงส่งทัพไปปราบจนราบคาบและได้อัญเชิญสมเด็จพระนโรดมประกอบพิธีราชาพิเศษที่กรุงพนมเปญและขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างสมบูรณ์ขณะนั้นกัมพูชาเป็นประเทศราชของสยาม เชื้อพระวงที่จะอภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงกัมบูชาต้องมาจากการแต่งตั้งของรัตนโกสินทร์ทางสยามมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์กัมบูชาการเมืองที่เกิดจากระบบพ่อปกครองลูกได้ผูกมัดจิตใจให้เกิดความจงรักภักดีระหว่างสองราชอาณาจัก,กรตลอดมากษัตริย์เขมรที่เคยเสด็จมาพำนักและเจริญพระชนสในกรุงเทพสืบสันตติวงศ์ต่อกันมาในระยะนั้นมีสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีนักองค์เอง สมเด็จพระหริรักรามาธิบดีนักองค์ด้วงสมเด็จพระนโรดมพรมบริรักษ์นักองค์ราชาวดีและสมเด็จพระศีสวัสด์นักองค์สีสวัสด์ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชว์ไทยและราชวงศ์กัมบูชาได้เกิดขึ้นต้นรัตนโกสิน